ท่านอ้นเล่าประสบการณ์ขึ้นรถไฟ BTS ครั้งแรก เผยต่างกับที่นิวยอร์กมาก จากกรณีท่านอ้นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก โดยในวันแรกหลังท่านอ้นเดินทางมาถึงประเทศไทย ก็ได้ไปเที่ยวรอบๆกรุงเทพมหานคร ตระเวนไหว้พระที่ศาลหลักเมืองวัดหงส์รัตนาราม วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ก่อนถึงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระแก้ว ในพระบรมราชวัง และได้โพสต์ภาพขณะนั่งรถตุกๆอีกด้วย นอกจากนี้ท่านอ้นยังได้เที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมโพสต์ข้อความ ล่าสุดท่านอ้นได้โพสต์ภาพและข้อความขณะขึ้นรถ BTS ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยมีภาพตอนสแกนบัตรผ่านและภาพยืนรอรถไฟฟ้าอยู่ พร้อมกับระบุว่าวันนี้เพื่อนๆพามานั่งรถไฟฟ้า BTS เป็นครั้งแรก ประทับใจว่าสะอาดกว่ารถไฟใต้ดินที่นิวยอร์ก ที่นิวยอร์กสามัญชนเราก็นั่งรถไฟใต้ดินไปทำงานทุกวัน ผมนั่งสายสีทุกวันภูมิใจว่าที่กรุงเทพสบายกว่า